ทุกครั้งที่คุณตัดสินใจ รู้ไหมคะ ว่าคุณกำลังสลับโลกความเป็นไปได้ของคุณค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ EP 12 ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับความเป็นไปได้ จากทฤษฎี quantum field และการเป็นไปได้โดยการทำ quantum jump ค่ะ นั่นคือในโลกของเรานะคะ อย่างที่นโมเคยบอกทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นพลังงาน ตัวเราความคิดของเราคำพูดของเราการกระทำหรือแม้แต่ความรู้สึกของเราทุกอย่างล้วนเป็นพลังงานค่ะ และในสนามแห่งพลังงานควอนตัมหรือเรียกว่า quantum field นะคะ ทุกอย่างที่สั่นสะเทือนที่เป็นพลังงานเนี่ยมันสามารถมีความเป็นไปได้ทุกอย่างที่เราจินตนาการได้เลยค่ะ และสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงความว่างเปล่าที่รอให้เราสังเกต หรือเอาความรู้สึกการสั่นสะเทือนแห่งความรู้สึกไป match เพื่อดึงดูดให้สิ่งเหล่านั้นควบแน่นและรวมตัวออกเป็นภาพสามมิติในโลกภายนอกค่ะ ดังนั้นแล้วคุณคงเคยได้ยินคำพูดของไอน์สไตน์ใช่ไหมคะ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณจินตนาการภาพในหัวได้ คุณก็สามารถมีพลังโฟกัสที่ส่งออกข้างนอกได้ และสามารถทำให้คลื่นการสั่นสะเทือนที่เป็นอนุภาคแห่งความว่างเปล่าในโลกแห่ง quantum field สามารถควบแน่นออกมาเป็นโลกสามมิติอย่างที่คุณต้องการได้เสมอค่ะ แต่สิ่งที่เราจะทำ quantum jump ที่ไปอยู่ณจุดเส้นเวลานั้นได้ สิ่งเดียวของทฤษฎีหนึ่งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับแรงดึงดูดนะคะ นั่นคือสิ่งที่สั่นสะเทือนเหมือนกัน ย่อมดึงดูดเข้าหากัน การที่คุณจะจ้ำไปอยู่ณตรงนั้นได้ คุณต้องเป็นและมีแรงสั่นสะเทือนแบบคนคนนั้น เป็นแบบคนคนนั้นเท่านั้น คุณถึงจะสามารถกระโดดข้ามเส้นเวลาตรงนั้นได้ค่ะ การบ้านในวันนี้คุณลอง list ออกมานะคะ ว่าคนที่คุณอยากเป็นอยากเปลี่ยนแปลงตัวตนในอีก 30 วันข้างหน้าเนี่ย เขาจะมีความรู้สึกแห่งแรงสั่นสะเทือนแห่งความรู้สึกเป็นแบบไหน และสวมมันเลยค่ะ แล้วลองดูสังเกตดูนะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเริ่มจากเล็กๆ ที่จักรวาลเขาจะส่งสัญญาณมาหาเราค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP 13 นะคะ บ๊ายบายค่ะ